โอ้โหทุกคน ดูสิ โอ้โห สวยงามมาก โอ้โหทุกคน ดูสิ โอ้โห สวยงามมาก เขารู้ว่าเขาต้อง ย่อ ตัวลงแล้วก็ ก้มต่ำลงให้น้องปูเป้ได้ขึ้น ทางงาโอ้โห
ที่พี่โอเล่ย่อก็เพราะว่าตอนนี้งายังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
งายังไม่ค่อยยาวด้วยโอ้โห เก่งมากเลย ไหนเราลองทำให้ ท่านผู้ชมดูอีกรอบสิ หนูต้องลงมาก่อน หันมาทางนี้ ลองทำใหม่ดิ ให้ FC ดูใหม่ดิดูไม่ทันเมื่อกี้พ่อดูไม่ทันเลย หนูลองไปใหม่สิ ตรงนั้นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะ โอ้โหดูสิดูสิ ดูสิเขารู้อ่ะ โอ้ยดูทีเขาทำหน้าเขาด้วยนะ
ย่า
อ่อนโยนอ่ะ
เหมียว
โอ้ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole FC Thailand ครับผมสวัสดี Facebook แฟนเพจช้างไทยสายแข็งครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้เรา มารับช้างกลับบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคือ นี่จะไปไหนเนี่ย
พาน้องช้างไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ ใครกะพาใครก่อน พาใครก่อน
พางามโซ่
งามโซกไปงามโซกก่อน ไปดูงามโซกกัน
ไป
งามโซก
งามเดินหนีละ
พี่งามงอนพอเลยดิ โอ้โอ้โอ้ดูพี่งาม
พี่งามเห็นพ่อแล้ว
เห็นพ่อแล้วคิดถึงอ่ะคิดถึงพ่อ
มาแล้ว เล่น
ไปรับพี่งามก่อน เดี๋ยวร้องนะเดี๋ยวร้องอีกนะ เดินหนีร้องเลยนะเนี่ย เห็นอย่างนี้ สำออยได้ดิสำออยได้ดิ
ตัวจะมา
ไหน
นู่น
โอ้ยอีหยังนั้นอีหยังนั้น ลูกกอดลูก กอดลูกชายด้วย ลูกสาวก็มาดูลูกสาวทำหน้าดิ โอ้โหแสงสวยมากเลยทางนี้ครับทุกคน โอ้ยวิวสวยมากเลยครับ ประเทศไทยครับทุกคน สวยมากครับวิวสวยมาก ไหนนะโอ้โห ดูสิ นี่จุ๊บพ่อด้วยจุ๊บพ่อ ลูกชายพ่อเนาะจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อ โอ้ อันนี้หันดากอย่างเดียวเลยหันดากให้อย่างเดียว โอ้จับเบิ่งก่อนโอ้ลูกสาวตัวนี้ โอ้ลูกสาวตัวนี้
เจ๊ไปคนเดียว
ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก ลูกฉันจะไปไหนฉันไม่รู้อ่ะ
พอเลยพอเลยนะพอเลย ขึ้นเลย แสงไหม แสงซ้ำดื้อ
เลยมั้ง
มาหลายเทปนี้ปะดิ
ไม่ก่อน
พุ่น
โอ้วิ่งมาแล้วนุ่น
มา
เอาลบเด้อลบเด้อลบเด้อช้างป่าหลุดมา ช้างป่าหลุดมาระวังเด้อ โอ้เขาไปเจอยายวาดก่อนเพื่อนเลยนุ่น
ยังนี่ ยังนั่น ยังนั่น นี่ไหมนี่ไหม
เขาไปเจอเพื่อนเนาะ เห็นเพื่อนบ่เตือ
บ่แม่นอีหยังคิดอยู่ว่าอีหยังนั่น อะไรทำไมมันเยอะกว่าเดิมเฮ้ย แม่ฉันล่ะแม่ฉันหาย
ผู้ใดเป็นเมคอยเนาะบาดนี้
เอาจะได้เอาพี่กับน้องเจอกันแล้ว
ทำไมโทรพี่ แอบเนียนๆเลย
นี่ไงกับลูก
ไปเตือในแม่เอง หลงแม่แล้วอะ พี่งามตาหลงแม่แล้วในแม่เนาะบัดนี้
โอ้ยปลาแก้วปลาแก้วปลาแก้วมาเจองามโชคแล้ว
แม่ระวังปลาแก้วเด้อ
ทุกคนซึ้งมากเลยครับ ซึ้ง ทั้งที่เขามีลูกด้วยนั่นนะ แต่ที่ไหนได้ครับผม
แล้วค่ะปลาแก้วไปหา
โอ้โหป้าแก้วมาแล้ว
โอ้ยมา
พ่อเล่นะคะ
น้ำตาไหนแม่
หาผัวพี่น้องมาหาผัวพี่น้อง
มาแล้วมาหาผัวก่อน
ตายแล้ว
สามีฉันอยู่นี่ ค่ะแม่ไม่ได้เจอกันนานเลย
อันนี้ลงแม่แล้วเดี๋ยวแม่คอยหาย เอาไม่หายเอาไม่หายเอา
ปล่อยเจ๊มาด่วนเลยจ้า
เรียกไปเจ๊มาลูก
ปล่อยเลย
น้ำตาในแม่ลูก ตาบอกแม่คอยวิจัย กับน้องสาว
ยังนี่ยังนี่ ยังนี่ เอาเอา เอา
มีใครวะเนี่ย
เอาเอาไปเอา เฮ้อเฮ้อปูเป้คนเดียวคุมช้าง ตัวผู้นะครับตรงนั้นตัวเมียหมดเลย
ตัวนี้อ้วนจัง
เจ๊ ช้างโขลงจน โอ้เจ๊ เจ๊วิ่งมาแล้ว
โอ้เจ๊
เราวิ่งมาแล้ว
อันเจ้าห่วงลูกหรือเจ้าห่วงผัวนี่ ฮะ เจ้าห่วงลูกหรือเจ้าห่วงผัว เบิ่ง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 เห็ด เบิ่งสายตาจับจ้องผัวกูข่อยว่าแล้วตัว ไม่ได้ห่วงลูกพี่น้อง ห่วงผัว โอ้ยข่อยกำลังเห็นนี่แหละ อีหยังวะ ไม่ได้ห่วงลูกเลยห่วงผัว อันนี้
เมียน้อยค่ะแม่ ไม่เจอมานานแล้วจะได้เจอ
ถ่ายตรง
น้ำตาทำไมไปมุดอยู่ใต้ท้องแม่ไง พี่งามพี่งามตา น้องเดินมา โดนได้แก้วละสิ โอ้ดากให้แม่แก้วเลย
พี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา พี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา โอ้จักยังไปยังเลยบัดนี้เอา โอ้ ยังไปยังเลยบัดนี้เอา เอา โอ้ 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 อัน พระเจ้าเคยเห็นบ่ คนนี่คันว่า เมียหลวงกับเมีย บ่เป็นเขาบ่เรียกเมียน้อยหรอกครับสร้างเขาเรียก เมียคนที่หนึ่งเมียคนที่สองครับ อันเขามาตีกันนี่ครับผมบ่คือคนครับคนตีกันครับพี่น้องตีกันโอ้ยตีกันซะเลย อีหยังกับโพดโพดครับพี่น้องผิดกันกับโพดอัน ญาติกันกับโพดสร้างไม่มีโพดครับแบ่งกันครับผมเบื้องนั่นเขาแบ่งกันแบ่งหน้าที่กันเงินสร้างนั่นเขาหูควบกูคนเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอานี่ความรักเบื้องนั่นแบ่งกันนั่น เขาหูจักแบ่งเด้อผมมันคือคนเด้ อันนี้โบเลนเด้อโบเลนโบเลน ต้องเบิ่งเอาวะนี่พูดว่า เขาก็มักกันดิครับ สองตัวนี้พี่จะได้นี่เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งนี่ บ่ปากบ่เว้าเลยนี่ ฮะ นี่ไหมพี่จะได้นี่บ่ปากบ่เว้าเลยนี่
แบบหมดความซนเลยนะ แบบนิ่งมากอ่ะ
ยังวะยังวะมุดอยู่ใต้ท้องแม่ยังเดียวเลยวะ
ไม่ซนเลยอ่ะ
เฮ้ยยังวะเฮ้ย ยังวะ ยังนี่สิ ยังสร้างหันดักให้กัน
พ่อกับลูก
ยังวะ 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 มันเศร้าดื้อเลยวะ เฮ้ยเศร้าดื้อเลยวะเฮ้ย
สงัดเรียบออนไลน์
เรียบหาตะเบียที่หาตะเบียล่อ
แต่นั่นกัน ช้างสูงมาเจอกัน สูงเล็กสูงน้อย
อาบน้ำต้องพูด ไปก่อน แต่คุณอาบน้ำ
ไหนพวงเลย
รถล้ม
ต้องแพ้เหรอ
นี่ ตดใส่ <laughs> เต็มจมูกเลยเนาะ
เอาไปเบิ่งดูไหน
เข้าเลขคุมนะคะตอนนี้ คุมสาวสาว หลานสาวด้วย อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปโอ้พ่อบอกมาจะพาไปกินหญ้าตรงนี้
ไม่รู้ ข้างหลังนี่สวยสวยจัดเลย
แสงอย่างสวยเนาะ แสงแบบสวยมากเลย โทรศัพท์ทำไมเนาะนาวาเกตดี โทรศัพท์มันทำไม่ได้
11แม่มทำได้อยู่ เอาแล้วเขาหันไปกันทำไมทางนั้น
โอ้เขาไม่พูดไม่จากันอยู่นะ เงียบกริบดูดิชนหน้าโคจากัน โกงกันทำไม เขาจะโกงกันกินหญ้า กินน้ำกันกระแซบด้วยเนาะ แซ่บก็งวดนี้ละ กินด้วยกันอร่อยแซ่บคุณเบย
เออวัด
โอ้พี่งามแจกมาแล้ว
ใส่ล่ะ พี่งามก็ไม่ดื้อบอกวันนี้ ไม่ดื้อ
ย่อง
ใครดื้อเลย
ทุกคนดู ซุปเปอร์ควานจิ๋วครับ ผู้เดียวครับ คุมสร้างเบิ้งว่า ถ้าเขาคุมเจ้าพญาได้ก็คือแสดงว่า เขาก็เป็นแม่ทัพใหญ่ได้เลยครับคุมโอเล่ได้ก็คือโอเล่ก็คุมหมดเลยนะเพราะว่าเขาเป็น ช้างที่มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์แล้วก็มีบารมีครับผมสามารถ พา ครอบครัวของเขาไปไหนมาไหนได้แล้วช้างทุกตัวก็ทำตามเขาเชื่อฟังเขานะครับโอเล่นี่เขาเป็นสัตว์บารมีมากเลย สุดยอดเลยพี่น้องพอได้ขึ้นโอเล่นี่ ว่า ต้องเป็นอันทาซานครับผมคล้ายๆกับคำว่าทาซานนะโอ้เจ้าเอาขี้โอ้สั่นเลยบ่ โอ้ได้เด้อเถอะวะ
อร่อยอยู่แค่ต้นเดียวเนาะ
มันคือบ่เห็นตัวเดี๋ยวแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว อีกตัวหน่อยตัวนึงเลยเอาใส่ อันนี้
งามตาไม่หันหน้ามาเลย
หน้าตาไม่หันหน้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หันแต่ดากมา งามตาเงียบเลย
เดี๋ยวรอจังหวะมัน
งามตาเงียบเลยหวาสายเยอะ
อ๋อเตอ
ดูน้องโดมสิ
อ๋อเตอ
พ่อเลยนะคะแม่โอ้ย เบิ่งยายวาดกระจุบผัวดีแท้เอออันยายแก้วไหม ชิดพ่อ
โอ้อัน
มาแล้ว
เลย
นั้น
มาแล้วมาแล้ว
เนาะ
เขาก็
โดนเทือเนาะ
อยู่ได้ฮอดได้ดมเหนียวกันซุมือเนาะโอ้บ่แม่นตัวนั้นเออ
พี่อึ้งเป็น
อีกอะ
ดู เป็นความสุขของน้องๆช้างของเรานะคะ
โอ้อันจักสามมือขอจัก200,000อัน ยอดการดูเด้อพี่น้อง
นี่งามตาเดินตามเขาน่ะ
น้ำตาหลง
น้ำตาเป็นยังไง
เออ
แม่
เอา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 
เอาแม่ใส่เอา
โอ้หลงแม่ ไม่ใช่เขาคิดว่าเป็นพี่งาม
พี่ลุง
เออ
พี่ลุง
อืม
มันเท่าๆกันไง
พี่ลุง
ใช่เขาคิดว่าพี่งามเขาไง
พี่ลุงโอ้พี่ลุงว่า
มันเท่าๆ
ดูพี่ลุงไม่กลัวเลย <laughs> เพชรประมูลเหรอฮะเนาะ โตมากเลยค่ะพี่ลุงจะเท่าพี่งามแล้ว
อ้วนตุ๊บเลย
พี่ลุงอ้วน
เอาปากกินแล้ว
เอาปากกัดเอาเลยบ่
อีกหน่อยก็เป็นสาวแล้ว
ดูนะดูยกมากินอ่ะ
มีโชว์ดากอีก
ทำ <laughs>
ดูเขาทำดูพี่เวียเขาทำดูเขากินอ่ะ
มันไปไหนนั่น
อย่าวัดคุมเชิงแล้วอย่าวัดคุมเชิง
นี่
อย่าวัดคุมเชิงแล้วอย่าวัดคุมเชิงแล้ว
นี่เขาทักทายกัน
อย่าวัดคุมเชิงอย่าวัดคุมเชิงแล้ว
เฮ้ยอย่ามาหาฉัน
อย่าวัดคุมเชิงแล้วผมเป็นยังไงห่วงผัวได้นั่น ห่วงผัวได้นั่นคุมเชิงแล้วคุมเชิงแล้วนั่น นี่เขามาบอกว่า นี่จะไก่แห้งหลาย
เอา
คอยกับมาของใครเด
หาผู้บ่าว้
อเขาบอกกันเด้อพี่น้องสร้างเขาบอกกันดิ
ดูน้องดวงกับแม่น้องดวงมุดไปกับพ่อเลยน้องดวง
ให้เสียงภาษาไทยโดย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จกปาก
โอ้ยอหย่างดอกเนาะ
หมุนอุ้ยปุย
เคลียร์กันดีแท้ ความสุขของน้องๆช้างเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพา น้องๆไปอาบน้ำแล้วก็เข้าบ้านครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมเข้ามาดู YouTube นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ